สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหลฮัลโหล one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันเสาร์ที่ 25 พฤษภาคม 2567 แรม 4 ค่ำเดือน 6 ปีมะโรงนะครับ ในวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆ ไม่ว่าจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ ห้ามทำการมงคลในวันนี้ นะครับเพราะว่าเป็น โลกาวินาศแล้วก็เป็นดิถีมหาสูตร ให้ฤกษ์ไม่ได้ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เนี่ยคุณจำไว้เลยวันจันทร์ กับวันเสาร์เนี่ยนะครับ ห้ามทำการมงคลนะ อันนี้มาพูดถึงในเรื่องของความฝันสำหรับผู้ที่ฝันในแรม4ค่ำ ความฝันดีหมดทุกอันถึงแม้ว่าฝันร้ายก็จะกลายเป็นดีในดวงชะตานะครับ ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ การนุ่งผ้าชุดใหม่นะประจำในวัน เสาร์นะครับ จะเกิดความเศร้าโศกเกิดโรครำคาญแลไม่ดี สาวหัวใหม่ในวันเสาร์สัพพะประสิทธิแลนะครับ ตัดผมใหม่ในวันเสาร์สัพพะประสิทธิแล ตัดเล็บวันเสาร์เจ็บป่วย ทาน้ำมันในวันเสาร์สัพพะประสิทธิแลด้วยเช่นกัน นะครับ ในดวงชะตา นะโอเค อันนี้นะครับ ถ้าใดสนใจจะดูดวงชะตาเสริมดวงดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับ ดูบ้านเลขที่อยู่แล้วด้วยนะ ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ตามรายละเอียดที่ขึ้นไว้ได้เลย นะครับ อันนี้มาพูดถึงในเรื่องของ การเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับสาธุ ใครยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวยนะครับ ได้เซียมซีใบที่54นะครับโชคชะตาท่านในช่วงนี้จะประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ในหน้าที่การงาน นะครับแต่ท่านก็อย่าลืมตัวตนนะอาจจะเกิดความเสียหายนะครับการร่วมลงทุนกับผู้อื่นจะเกิดผลดีนะครับ แล้วก็จะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูนะ อันนี้มาพูดถึง สิ่งที่คาดหวังหรือปรารถนาเนี่ยก็จะสำเร็จสมหวังเป็นอย่างดีนะครับ พูดถึงในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยนะจะมีความ เข้าใจซึ่งกันและกันดีความรักคุณก็จะดำเนินไปอย่างมีความสุข พูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายท่านในช่วงนี้จะได้รับผลตอบแทนที่ดี การสมัครงานคุณมีโอกาสได้งานทำนะครับ พูดถึงในเรื่องของคะแนนสอบ ของคุณเนี่ยถือว่าดีมากนะ ดวงสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่ที่สามารถรักษา ให้หายได้เป็นปกติถ้าคุณไม่ปกติ นะโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคกระเพาะอาหารขยายตัว หลอดอาหารแล้วก็โรคทาง เพศสัมพันธ์ต้องระมัดระวังนะครับ โอเคนะคะชุบปะทุแป๊บหนึ่ง โอ้ย <coughs> โอ้โหไฟดับ โอ้โหกว่าจะติด <laughs> ต้องขออภัยนะบางที มันเป็นเหตุสุดวิสัยอ่ะกำลังดูดวงเงี้ย กำลังดูออนไลน์อย่างเงี้ยปึ๊บ <laughs> หายไป10 นาที <laughs> กว่าจะโตจูนกว่าจะอะไรมัน แหม นะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับมันเป็นธรรมชาติ <laughs> ไฟมันดับ อันนี้ ต่อมาพูดถึงนะครับดวงชะตาตามวันเกิด พูดถึงในเรื่องของสีที่คนเว้นให้เว้นสีเขียวเว้นสีเขียวนะ สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีม่วง ดำแดงชมพูสีฟ้า สีที่ดีสุดในวันนี้ก็คือสีฟ้าน้ำทะเล นะครับทิศที่ดีก็คือทิศเหนือทิศที่ไม่ดีก็คือทิศใต้ประจำในวันนี้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในดวงชะตาถ้าพูดถึงตัวเลขนำโชคเนี่ย ในวันนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าจะมีเลข168 168นะ ต่อมาพูดถึงคนเกิดวันเสาร์นะครับเจ้าชะตาจะมีความวิตกกังวลคิดมาก นะปัญหาทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่นะซึ่งประดังประเดเข้ามาให้คุณคุ้มคิดอยู่เสมอนะ ต่อมาคนเกิดในวัน พฤหัสเนี่ยนะครับเจ้าชะตาจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับ ระบบการได้ยินได้ฟังน้ำในหูไม่ชัด ให้ระวังโรคกระเพาะอาหารลำไส้สมองตับแล้วก็ ความคิดความอ่านช้าลงให้ อาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพต้องระวัง นะครับต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางคืนเจ้าชะตาเนี่ยจะมีคนให้ความเคารพนับถือดวงชะตาคุณดี นะยกย่องให้คุณเป็นผู้นำ นะครับหรือเป็นที่ปรึกษานะต่อมาคนเกิดในวันศุกร์เนี่ยนะครับถือว่าเจ้าชะตาจะมีรายได้ที่ดีมากขึ้น การเงินก็หมุนเวียนดีมีเสน่ห์ นะครับต่อสังคมทั่วไปนู่นนี่นั่นเป็นอย่างดีเลย นะ ต่อมา มาพูดถึง คนเกิดวันอาทิตย์นะถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีความมั่นคงในทรัพย์สินเงินทอง ที่อยู่อาศัย นะแล้วคุณจะมีที่ดิน ใหม่เนี่ยอย่างปุบปับหรือไม่ก็อาจจะมีเงินมีทองก็ได้นะครับ ต่อมาคนเกิดในวันจันทร์เนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะต้อง ใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางถึงจะดี นะครับจะประสบความสำเร็จ ต่อมาคนวันอังคารเนี่ยถือว่าผู้ใหญ่เนี่ยจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณเป็นอย่างดี นะครับผู้ใหญ่เป็นคนที่พูดจาตรงแต่ก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือคุณ นะต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยในเรื่องของการเจรจาตกลงพูดคุย ต่างๆต้องระวังความเสียหายนะนู่นนี่นั่นเนี่ยวันนี้ไม่ควรที่จะลงทุนนะครับ ในดวงชะตาของคุณในวันนี้เนี่ย นะต้องรอไปก่อน มาถึงช่วงปรากฏการณ์ ผ่าดาวทูเดเดได้เวลาสนุกแล้วสินะวันนี้เนี่ยเนปจูนก็เสียเหมือนเดิม นะครับจันทร์ย้าย 8:43 จันทร์ย้ายเข้าสู่ราศีธนูเล็งชาวราศี เมถุน นะครับมีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภปาก นะและในวันนี้พุธก็เสริฐ นะครับวิ่งอย่างรวดเร็ว ในช่วงเวลา บ่ายโมง 14 นาทีพุธเสริฐเข้าสู่ราศีพฤษภครับ เล็งชาวลัคนาราศีพิจิกครับโอ้โห ของคุณเนี่ยมาเต็มแม็กเต็มเหนียวเลยนะ1 2 3 4 5ครบ นะ Power Ranger Super Ranger คาคู Ranger ดูมาหมดแล้วไม่ต้องห่วง นะจะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารนู่นนี่นั่น นะครับ ก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จ อันนี้ต่อมาพูดถึงในเรื่องของ ปรากฏการณ์นะครับ ระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดาว ในวันนี้ นะ เสาร์ที่25นะครับปีฉลูไม่ถูกกับแพะ นะวันนี้ไม่เหมาะกับการฟ้องร้องนะครับ หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบห้องน้ำ ประตูนะ เหมาะกับกิจกรรมคือขอพรไหว้เจ้าตั้งเจ้าที่ตี่จูเอียะ รับตำแหน่งจัดเลี้ยงเปิดร้าน บวงสรวงรักษาโรค นะซ่อมแซมขุดดินฝังศพเซ็นสัญญา ตั้งเสาออกรถแต่งงานแล้วก็ ตั้งเตียงนะครับ ทิศมงคลคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศโชคลาภคือทิศเหนือ นะ แล้วก็ช่วงเวลาที่ดีก็คือ 5 ทุ่มถึง ตี 3 9 โมงถึง 11 โมงนะครับ 17 นาฬิกาถึง 1 ทุ่ม สีเสริมประจำวันก็จะมีสีเหลืองสีน้ำตาลแล้วก็สี เขียวอ่อนเขียวเข้ม นะในดวงชะตาประจำในวันนี้ นะครับนะ เดี๋ยว เจียจุย ต่อ มาพูดถึงนะดวงชะตาตามราศีจาก เริ่มราศีเมษครับ คนเมษเนี่ยดาวงานเป็นเกษตรอยู่นะ วันนี้บริวารช่วยเหลือในเรื่องของการงานดี นะครับดาวประจำตัวคุณเนี่ย ก็อยู่วินาศ นะถ้าจะขอความช่วยเหลือใครในวันนี้อาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับส่วนด้านการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะแล้วดาวพุธเข้ามาเนี่ยนะครับคุณจะได้เงินนะ แต่พอคุณได้เงินมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีเกณฑ์การแบ่งสรรปันส่วนออกไป ไปใช้หนี้ใช้สินนู่นนี่นั่น นะครับหรือจ่ายลงทุนปรับอะไรให้ดีขึ้นในดวงชะตาของคุณ ชีวิตความเป็นอยู่ นะแต่ชาวราศีเมษคุณจะต้องปรับ หรือใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นในสิ่งที่ถูกต้อง คุณต้องระวังนะเงินคุณเนี่ยนะครับจะหมดอย่างรวดเร็วถึงแม้ว่าคุณได้มาเป็นล้านก็หมด อย่างรวดเร็วถ้าคุณใช้เงินไม่ถูกต้องนะ ต่อมา ชาวราศีพฤษภ ราศีพฤษภเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยดาว ปุตตะมา มีบุตรมีลูกมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิต ไม่พอเงินก็มาด้วยโอ้โห มีลูกพร้อมมีตังค์ แหมประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี นะแต่ว่าดวงชะตาในวันนี้ต้อง ระวังในเรื่องของความเสียหายด้วย นะครับแค่วันเดียวนะเพราะพุธไม่ค่อยดีพุธเสียอาจจะมีรายจ่ายนะครับ ถ้าคุณทำงานติดต่อกับต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยจะเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุน คนราศีเมถุนเนี่ยถือว่าชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อน ให้ระวังสุขภาพอาจเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะ ในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยอิทธิพลดาวพระจันทร์ การเงินก็มาอยู่ ในภพปัตตนิมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับเพศตรงกันข้าม นะครับแล้วคุณก็จะรับกลับเข้ามาด้วยเช่นกันนะ ต่อมาชาวราศีกรกฎคนกรกฎเนี่ยตนุเป็นอาริ ดวงชะตาของคุณอาจจะมีปัญหาอุปสรรค อาจจะไม่ค่อยได้ดังใจนะครับดวงในวันนี้ ความรักก็ยังไม่ค่อยดีนะครับ ในเรื่องของการเงินเนี่ยจะมีความมั่นคง มีโอกาสที่จะมีเงินมีทองประสบความสำเร็จ นะเพื่อนฝูงจะนำลาภมาให้คุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ คนสิงห์เนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยการเงินเข้า เงินคุณวิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วครับ ถือว่าได้เงินนะเป็นต้นไปก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จ นะได้เงินก็ดีแล้วนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กันย์คนราศีกันเนี่ยถือว่าชีวิตคุณเนี่ยดาวประจำตัวเริ่มต้นเข้าสู่ภพสู่พระ คือตั้งแต่วันนี้อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ต้องวัน พรุ่งนี้นะดวงคุณก็ชีวิต ก็จะประสบความสำเร็จมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับทั้งในเรื่องของตำแหน่ง หน้าที่การงานสมัครงานก็ได้งานประสบความสำเร็จ นะการงานการเงินคุณก็เริ่มดีขึ้นอย่างเต็มที่แล้วนะครับ ต่อมาชาวราศีตุล คนตุลเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยในเรื่องของเครดิตชื่อเสียงก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง ดูในเรื่องของเอกสารสัญญานะครับ คำพูดแต่ในเรื่องของความเสียหายเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบ ต่อชาวราศีตุลนะแต่คุณมีโอกาสที่จะมีเงินมีทองเข้ามานะ ให้พยายามสวมมนต์พระเข้าไว้จะเป็นผลดีในดวงชะตา ของชาวลัคนาราศีตุล นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก คนพิจิกเนี่ยดวงชะตาคุณด้านการงานเนี่ยนะครับก็จะมีสัญญาข้อตกลงเจรจา การเงินเงินก็เริ่มเข้าแล้วจะได้จากทางไกลต่างถิ่นต่างแดน นะครับแล้วก็ดาวพุธก็มาอีกคุณมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสาร กับคู่สัญญาต่างถิ่นต่างแดนไกลจะมีโชคลาภมีความสำเร็จชีวิตก็เริ่มเปลี่ยนแปลงดีขึ้น ยิ้มทั้งวันครับว่าคุณกินกาแฟ มีความสุขเป็นอย่างดีนะ ได้ตังค์แล้วได้ตังค์แล้ว ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนู คนธนูเนี่ยดวงชะตาคุณด้านการงานเนี่ย นะครับดาวพุธเข้าอาลีนะ คุณจะมีอุปสรรคเรื่องงาน หรือมีศัตรูคู่แข่ง นะครับดูเอกสารแล้วก็ระวังคำพูดให้ดีนะ ความรักในช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดังใจ นะครับเอกสารสัญญาหรือคู่สัญญาเนี่ยควร ทำด้วยตัวคุณเองถึงจะดีนะครับ ส่วนการเงินวันนี้ก็มีโอกาสได้เงินนะ ต่อมา เสียงเริ่มหมดไหม <coughs> พูดเยอะพูดเยอะนะ พูดเยอะเนี่ยคุณจดทันหรือเปล่า ไม่ใช่นะคือที่คนมาดูดวงอะ <laughs> จดไปหน้าบางทีจำไม่ได้นะดวงเยอะมาก แต่ละวันเนี่ยโอ้โห20-30นะไหนจะดูฮวงจุ้ยอีกไม่ทัน นะ <coughs> อันนี้ต่อมาพูดถึงนะครับชาวราศี ธนูบอกไปแล้วใช่ไหมต่อมามังกร คนมังกรเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ นะครับดาวการเงินคุณทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่าน นะแต่ให้ระวังเพื่อนฝูงไว้ใจไม่ค่อยได้ ดวงชะตาคุณเนี่ยจะมีความสำเร็จมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในวันนี้นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม คนราศีกุมเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับอิทธิพลดาว อังคารก็อยู่กับดุมพระคุณจะได้เงินจากงานได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน พูดคุยเรื่องงานสำเร็จ นะส่วนการเงินก็มีเงินเข้าบ้านจากทางไกล นะครับจะมีโชค ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน คนมีนเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับดาวพฤหัสบดีของคุณในวันนี้เนี่ยนะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย การเดินทางถึงจะดี นะครับของคุณในญาติพี่น้องมีเกณฑ์การออกสังคมบ่อย นะครับรวมถึงคู่ครองส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นที่รู้จัก ในสังคมเพิ่มมากขึ้น มาพูดถึงในเรื่องของ การเงินเนี่ย นะจะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องเงินเรื่องทองนะครับมีโอกาสที่จะ มีรายได้เข้ามาในวันนี้นะ โอเคนี่ครบแล้ว12ราศีนะครับถ้าได้สนใจจะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่ง ให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ